เอาตัวใดตัวเดียวกันนะ
ก็อยากเรียนตัวนี้
ได้ ได้อ่านเหมือนกันไอมีอยู่ไอมีอยู่ตัวเนี้ยเหรอ ตัวของเขา เนาะตัวเดียวกัน
ทำไมคนละอันอ่ะ
ตัวเดียวกัน อันสกิน ก็ว่าเขาว่าสกินมึงอะมึงอะ มันจะมีอยู่มึงอะ กดเลยเด้อ
เดี๋ยวได้ค่ะ
ตัวเดียวกันเด้อ เออ มันเป็นสกินเนาะ กดละ กดแล้วกดแล้ว
ไก่ตีเอามา เอามาแม่กูน่ะ ไก่ตีมันบ่ตายดอกบอกเราอย่าปล่อยอย่าปล่อยบ่ฟัง
โอ้ยน่ะ ใช่ไหมอย่ามาตีเออ
ตีกูทำไม ฮะให้เขานึ่งๆก็ไปปุ่มเหรอ
เออ เจอวีล่า
อัดคลิปเหรอ
อืม
Welcome to Arena of Valor.
เวอร์ว่าออนดอกเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องออนหรอกเข้าใจไหม
บ่ได้ออนไลน์เลยอัน
Minions will be deployed in 3 seconds.
เอ้ย ออนตีเอาฟิกเกอร์มาอย่างนี้กันสวยดีครับ
Prepare to engage.
เข้ามาได้บอกวันนี้สวยสิครับ ไปดีครับมันใจตายนะครับ ไปครับ
ขอพัก
ไปครับ เอ้ยเจ็บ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 
จ้า
กูหายไม่หรอกอี First blood. กูอ่อนหายดอกเดี๋ยวกูเว้ ขายหน้าประชาชี
เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะเราเต็มใจจ้ะ
อ่อนหายบอกแล้ว
เพราะกูเล่นไม่เก่งอยู่แล้วจ้ะ
เอาตัวอย่างที่มึงตัวชนะได้กูได้นะ
เฮ้ยแบบ
นี่แน่เฮ้ยเจ็บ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  Very nice. ใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง เปาะ แปะ เปาะ อัลติเมทคิว
You have defeated an enemy.
ได้อะ
เราต้องไปเล่นเป็นทีมไหน
ได้
ทีม
บ่มีไผเป็นทีม เอาบอลมาดิแต่เอาบอลมาบ่ อีไอ้มาเก่งอีกหนึ่งหนึ่ง
This should be fun.
เป็นง่ายปะ เอ้ยโดนจ่อมตี กระบาดตายเด้อ
ย่องให้ขา
บ่ต้องยอม มันก็ตายอีหลีดอกอีนี่
Ultimate.
อย่าอ่อนให้เอาใจบนนี้ บ่อยากบ่มาคนอ่อน ตีตี ตี ตี ตี
They can't handle this.
ตี เอางงแดกงงแดก อ้าวแตก
Onslaught.
ยังเข้าใจยังงานอยู่นั่นสั่นตัวเนาะ อยู่ดีๆ
โอ้ยเอามาไปได้
รบกวนเกมมิ่งฮะ ไปตีป้อมตีป้อมตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
เต็มหนึ่งฮะ
เย้เย้เย้เสียป้อมเราเว้ย
นี่จะ ทำไม
This should be fun. <laughs>
ว่าคนดีใจที่เสียผมจะของ
จะเห็นยังวะ
ไอ้กูตีซอยกูตีซอย
อันนั้นนั่นนั่น
This is gonna hurt.
Bloodbath.
Beg for mercy.
ตะคิวกินมือ
ตะคิวกิดมือกูตะคิวกิดมือกู
ตอเหลไอ้เหี้ยออกของนะมึง
อย่าตอแหลอย่าบอกว่ากูตอแหลตะคิวเมื่อกี้มือกูอีหลีให้เจ็บเลย
ตะคิวตีนู่น ตัวอย่างที่มึงคิดว่าชนะกูได้หรือ
Sure. Gonna hurt.
ไงกูตายเลย
Dominating.
Beg for mercy.
เก่ง
เก่ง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 
เก่งเว้ยกูตายแล้วแสดงว่ากูเก่ง
เก่งหมดเลยวะขากูเลย
ยังกูตายแสดงว่ากูเก่ง กูตายกูเก่งกูตายแล้วกูเก่ง
ยอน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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ไง อัพเกียงนำวะ กีฬาไปคืออะไรนะ
They can't.
Legendary.
เอาที่หนึ่งลงไปแดนเลยทีเดียว บอกของอ่ะ ไม่มีเงินเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมสิบทำลายผม
อับจน อับจน
ไม่สูงทำลายผม
อยู่ในบอลเลยมึงอยู่ในบอลเลยรอดตาย
Let's do this.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อยู่นี่จ้ะ
อาชีพเราแลกใช่ไหม
On my way.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเออ เขียน เจ็บ อยู่ไหนวะ
ไม่แบกเลยจ้ะ
หืม ที่แรกเหรอวะ นี่คืออ่านเป็นแบบนี้เลย
Let's do this.
อยู่นี่จะเห็นไหมจ๊ะ
ไม่เห็น อยู่ไหนวะ
ตอนแหลอยู่ห่าง
อ๋อนี่ดีเหรอ
Gonna hurt.
เอาเลยเอาเลย
อย่าตันกู
Sure. Hurt.
รอของกูก่อน ไม่เคลียร์คลิปก่อน
แตกค่ะแม่เราแตก
บอก รอของกูเตรียมก่อนกูลอง
จ๋า
ขามึงคาบอก่อน
คนจู เล่นเกมกับคนสวยไปใหม่เล่นด้วยไหมคะ
ไม่เล่นเล่นไม่เป็น
ใช่
On my way.
โอ้ใช่ค่ะสีส้ม
ตาบอดสีเหรอคะ
ใช่สีเหลือง
นี่ ไม่ใจว่าเอาไม่กูขาดอันนี้เลย
This should be fun.
มันดีมึงออกมาแล้วนี่
<laughs>
ออกมา ออกมา ออกมา
สวยมากเลยนะ
ไอออกมา
มากไหมคะ
ออกมาไอ ออกมาไอออกมาไอ ออกมาไอ
Don't move a muscle.
เอ้ยตีกูตายแล้ว
Dizzy.
อยู่ จะแตก แต่สมมติเกี่ยวแล้วเด้อมึงเต็ม โต
On my way.
เต็มตัวตายเลยมึง เดี๋ยวมันซียูเฮเดี๋ยวมึง นี่ไหนวะ ไม่เห็นมึงอ่ะ ออกมา
Legendary!
แตก